ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์เพื่อความมั่นคงของประชาชน ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการเถียงแทนเจ้า
ทีนี้ผมมาคุยเรื่องของวัดพระธรรมกายดีกว่า เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะก็มีการที่จะคืนเงินอะไรต่างๆให้กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนอะไรต่างๆคือดูลักษณะเหมือนกับว่าคดีมันจะจบลงแล้วหรือเปล่าคุณลุง
ไม่จบแค่เพิ่งเลิก
อ่า
ตอนนี้นะไอ้ประธานสหกรณ์ยูเนียนสุภชัยศรีอักษรอดีตประธานสหกรณ์ยูเนียนคลองจันทน์
ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นสาวกตัวสำคัญเป็นท่อน้ำเลี้ยงคนสำคัญของธรรมกาย
ครับ
เราไม่ให้มันประกัน
อืม
จับยัดเข้าคุกไปแล้ว
ฮะ
ก็ข้อหาฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินแชร์ลูกโซ่
อืม
เป็นความผิดร้ายแรงที่ไม่สามารถยอมความกันได้
ฮะ
ถึงแม้ว่าธรรมกายมันจะพยายามเจรจาแล้วก็เอาเงินไปชดใช้แล้วนะเท่าที่รับบริจาคเท่าไหร่ในลูกศิษย์มันออกให้หมด
อืม ครับ
เขาไม่เอาเรื่องไม่ฟ้องร้อง
ครับ
แต่เราไม่ยอม
ก็คือจะเอาผิดกันทางอาญา
ไม่ยอมจะไปมา เอาเข้าคุกให้ได้
ฮะ
อย่างน้อยต้องสึก
อืม
ธรรมชโยสมเด็จช่วงนะ
ฮะ
หมายหัวล็อกเป้าไว้แล้วยังไงก็ไม่รอดหรอก
อืม ฮะ
อย่าคิดว่าเป็นพระแล้วจะรอดนะ
แม้แต่ว่าทางลูกศิษย์เนี่ยเขาก็ได้รวบรวมเงินกันในการที่จะเอามาชำระเงินที่ได้รับบริจาคคืนให้กับสหกรณ์ทั้งหมดเนี่ยคือจริงๆแล้วกระบวนการยุติธรรมก็สมควรที่จะถอนฟ้องได้เลยนะฮะ
มันถอนฟ้องแต่เราไม่ให้ถอน
ทำไมอ่ะ
มันถอนฟ้องเราเอาอัยการฟ้องต่อ เราอ้างง่ายๆโอ้เรื่องพวกนี้เราทำคืออัยการกับศาลพวกเดียวกับเราแหละ
ฮะ อืม
เราศาลจะตัดสินยังไงให้อัยการมันฟ้องไปตามนั้นบอกว่า เป็นคดีอาญาฉ้อโกงประชาชนมีโทษสูงยอมความไม่ได้
ครับ
ยังไงล็อกเป้าแล้วยังไงธรรมกายมึงไม่รอดแน่ๆยกเว้นว่ามึงจะมาอยู่ข้างลุงสมชาย
อืม ครับ
โดยการไล่ล้างทักษิณ
<laughs>
แบบในวินที่ชอบอะไร
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นนะโอเค
โอเคผ่านเลย นะครับทีนี้คุณลุงทำไมถึงจ้องแต่จะเล่นทางวัดพระธรรมกายคือวัดอื่นเนี่ยเขาก็มีกรณีเดียวกันไม่ใช่หรอ
ผ่าน โอ้เธอหมายถึงวัดหลวงพ่อโสธรวัดนู้นวัดนี้ที่ดังๆนะ
ครับ
ยอดบริจาคเยอะ
อืม
วัดอื่นมันไม่อยู่เสื้อแดงไปเล่นกับมันทำไม มันก็ให้อยู่ดีฮะ
<laughs> ครับ
เธอรู้ไหมธรรมกายมันกวนฉันมากๆมันบอกว่าไอ้บอด
อืม ครับ
ถ้ามึงเล่นกับกูมากกูจะแฉมึงนะ
อืม
มึงคงทั้งคือ ไหลลอยลานนะมาขอไถ
ฮะ
มาไถจากวัดธรรมกาย
อืม
ถ้ามันเล่นอย่างนี้นะฉันบอกเธอนะมึงไม่ตายดีแน่ๆมึงเข้าข่ายมาตราร้อยสิบสองมึงมาอาจดูหมิ่นกูนะถึงจะเป็นเรื่องจริงก็ติดคุกเหมือนกัน
<laughs> ก็แสดงว่าที่ผ่านมานี่สถาบันกษัตริย์นี่ก็เคยจ้องที่จะไถเงินกับวัดพระธรรมกายใช่ไหม
เราไม่ได้จ้องมันเป็นระเบียบ
อ่า
ดูอย่างหลวงพ่อคูณนี่
ครับ
หลวงพ่อคูณ ท่านอายุมากแล้วท่านก็ยังถวาย
อืม
หลวงตาบัวก็ต้องถวายถึงไม่ถวายตายเราก็คนมาหมดนั่นแหละ
ครับ อืม
ใช่ไหม คือมันต้องรู้ว่า ไอ้ที่ได้อยู่ได้กินได้เป็นพระมีชื่อเสียงก็เพราะฉัน
ฮะ
ฉันแต่งตั้ง
อืม
อย่าว่าแต่ทหารสารพระฉันก็เป็นคนตั้งไง
ครับ
ได้พัดยศพัดยศเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจะต้องรู้ว่า
อืม
ถึงจะเป็นพระแต่อยู่ใต้บรมโพธิสมภารเพราะฉะนั้นต้องรู้คุณแผ่นดิน
แสดงว่าคุณลุงนี่ก็อยู่สูงกว่าพระว่างั้นเถอะ
ฉันไม่ได้อยู่สูงกว่าพระที่อยู่บนหัวพระอีกทีนะ
เอา ทำไมถึงบอกว่าอยู่บนหัวพระอีกทีหนึ่ง
เธอรู้ไหม เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะ
อ๋อ ฮะ
สันถาโทษระหว่างพระพุทธเจ้าใครใหญ่กว่ากัน
อืม
พระพุทธเจ้าใหญ่กว่าใช่ไหม
พระพุทธเจ้าใหญ่กว่า
แล้วพระพุทธเจ้าหัวกับพระพุทธเจ้าใครใหญ่กว่ากัน
อะไรนะฮะ
พระพุทธเจ้าอยู่หัวกับพระพุทธเจ้าใครใหญ่กว่ากัน
ก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าอยู่หัว
เอออยู่หัวพระพุทธเจ้าอยู่พื้นอยู่ธรรมดาฉันอยู่หัวนะเว้ย
อยู่หัวพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง
เออไม่รู้หัวไหนอยู่หมดเลยแหละ
แม้แต่ตัวของคุณลุงสมชายเองเนี่ยตัวของสถาบันกษัตริย์เองเนี่ยก็ร่ำรวยอยู่แล้วทำไมต้องไปจ้องไถเงินวัดนะฮะ
อันที่หนึ่งนะเป็นการเปิดโอกาสให้วัดได้แสดงความจงรักภักดี
<laughs>
ใครที่ขึ้นกับกษัตริย์สมัยก่อนประเทศสหรัฐเงินขึ้นมันต้องถวายเครื่องบรรณาการดอกไม้เงินดอกไม้ทอง
อืม ครับ
การที่วัดการที่ทุกฝ่ายเนี่ยเอาเงินมาให้ถือว่าเป็นการถวายความจงรักภักดี
แม้แต่ตัววัดธรรมกายเองเขาก็เคยจัดงานบวชเป็นแสนรูปเทิดพระเกียรติถวายความจงรักภักดีแค่นั้นยังไม่พออีกหรอ
อันนั้นเอาไว้ใจไม่ได้ มันซ่องสุมผู้คนเนี่ย
ครับ
มันบวชแสนองค์เกิดจะเป็นพวกพุทธเนี่ยเอามาล้มเจ้าทำไง
อืม
มันยิ่งใหญ่เกินไป
ฮะ
มันทำเอาใจใช่ไหมทักษิณ
ครับ
เชิญกษัตริย์ทั่วโลกมาเนี่ย
อืม
ไว้ใจไม่ได้มันเชิญกษัตริย์ทั่วโลกมาเกิดเป็นประธานาธิบดี
ครับ
ทั่วโลกก็รับรอง
อืม
เพราะทั่วโลกเขาเชื่อมันก็ถึงมา
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นในธรรมกายมันบวชหนึ่งแสนองค์เนี่ยนะ
ครับ
เธอรู้ไหมมันบวชหนึ่งแสนองค์มันทำยังไง
อืม
มันเอากรรมการมหาเถรสมาคมนะใหญ่กว่ามันไปเป็นลูกน้องมันน่ะ
ครับ
ดูกรรมการมหาเถรสมาคม
อ่า
เสด็จพ่อรอห้าอุตสาห์ตั้งเพื่อยึด
ฮะ
องค์กรพระ ไอ้ธรรมกายมันยึดองค์กรพระไปหมดเลย
อืม
มันบวชหนึ่งแสนปรากฏว่า ท่านมหาเถระกรรมการมหาเถระทั้งหลายไปเป็นลูกน้องมันไปช่วยบวชพระหนึ่งแสนเพราะว่ามันงานใหญ่มันขอความร่วมมือ
ครับ
ไอ้พระพวกนี้ก็โง่ไปเป็นลูกน้องธรรมกายหมดเลยทำไง
อืม
ต้องล้างมาให้หมด
ฮะ
มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันทำไม่ได้แล้ว
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญที่โกรธที่สุดเกลียดก็คือว่า ทำไมมันไม่มาช่วยไล่ทักษิณ
ก็เขาเป็นพระจะให้เขาไปไล่คุณทักษิณได้ยังไงฮะ
พุทธิสระเขาก็เป็นพระ
อ่า
พุทธิสระวัดอ้อน้อยเป็นพระที่อุปเสริฐมากเลย
ครับ
โพธิรักษ์ก็เป็นพระ
อืม
ถือศีลมากกว่าพระธรรมดาไม่ฉันเนื้อสัตว์
ฮะ
ฉันวันละหนึ่งมื้อไม่ใส่รองเท้า
ฮะ
ใช่ไหมประเสริฐยิ่งกว่าพระอีกเขายังมาไล่ทักษิณเลย
ครับ แม้แต่ข้อ แต่ข้อบัญญัติของสงฆ์เนี่ยเขาก็ต้องการที่จะให้ละทางโลกไม่ต้องการที่ให้มายุ่งเกี่ยวทางโลกทีนี้มายุ่งเกี่ยวทางการเมืองมาไล่คุณทักษิณเนี่ยก็เข้าเข้ากับว่ามายุ่งเกี่ยวทางโลกไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่มันไม่ทดแทนคุณแผ่นดิน
อืม
ถึงจะเป็นพระก็รู้ว่าอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยต้องตอบแทนบุญคุณพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวกำลังอยู่ในอันตราย
ครับ แต่เขาก็อยู่ในสถานะที่เป็นสมณะเพศไม่ใช่เหรอ
สมณเพศยิ่งสำคัญเลยเลยนะ
อืม
สมณเพศก็ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน
ครับ
สมณเพศก็ต้องสอนให้ประชาชนทำลายระบอบทักษิณนี่มันสอนอะไรไม่รู้
แล้วแต่แต่สิ่งที่วัด
แล้วบ้านเมืองมันวุ่นวายคนชั่วปกครองแล้วเป็นพระนั่งเฉยๆได้ยังไง
อืมแต่ว่าการตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่ต้อง ออกมาขับไล่ทักษิณเนี่ยครับเพราะว่าตัวของทักษิณเนี่ยก็สร้างประโยชน์ให้กับแผ่นดินก็เยอะแยะมากมายทีนี้ตัวของวัดพระธรรมกายเองเนี่ยเขาก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนแม้แต่กระทั่งตอนน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยตัววัดพระธรรมกายเนี่ยก็มีการเกณฑ์พระเกณฑ์อะไรไปช่วยประชาชนสร้างแนวกระสอบทรายอะไรต่างๆช่วยพี่น้องประชาชนเอาอาหารไปให้พี่น้องประชาชนตอนที่น้ำท่วมใหญ่ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการทดแทนคุณแผ่นดินแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
บ้านเรือนเราต้องปกป้องไม่ให้คนไม่ดีมีอำนาจ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชวาทหลายครั้งหลายหนแล้วธรรมการมันไม่ฟัง
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวส่งสัญญาณหลายครั้งหลายหนแล้วแต่มันไม่ฟัง
อืม
เอาหูไปนาตาไปไล่ ไม่ทำลายคนชั่ว
ครับ
ถือว่าไม่ใช่สิทธิพระเจ้า
อืม
สิทธิพระเจ้าทำลายคนชั่ว พระที่ดีจะต้องทำลายระบบทักษิณเพราะทักษิณเป็นคนไม่ดี
แต่พระสงฆ์เนี่ยหน้าที่ของเขาจริงๆเนี่ยก็คือมีหน้าที่ในเรื่องของการเผยแพร่ศาสนาแต่กับการที่คุณลุงบอกว่าตัวพระสงฆ์เองเนี่ยจะต้องเข้ามาขับไล่นักการเมืองจะต้องเข้ามาทดแทนบุญคุณแผ่นดินด้วยการไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยอย่างนั้นตรงนี้มันจะใช่หน้าที่ของพระสงฆ์เหรอครับ
การไล่ทักษิณไม่ใช่การเมือง
อืม
การขับไล่ทักษิณเราขับไล่เพราะทักษิณเป็นคนไม่ดี
ครับ
คนไม่ดีปกครองบ้านเมืองฉันถามว่ารักบ้านเมืองไหม
อืม
พระต้องรักบ้านเมืองไหมต้องรักใช่ไหมถ้าไม่มีบ้านเมืองพระอยู่ตรงไหน
แต่มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของพระเพราะหน้าที่ของพระมีหน้าที่ในการเผยแพร่ศาสนา
เป็นทำไมจะไม่เป็น
อืม
บ้านเมืองเรานี่นะเราต้องรักษา
ครับ
ให้คนไม่ดีปกครองไม่ได้ปกคนไม่ดีปกครองมันก็โกงเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เขาปกครองเขาก็ปกครองประชาชนเขาก็ปกครองในทางโลกแต่ว่าในทางธรรมเนี่ยนะฮะตัวของพระสงฆ์เองก็ไม่ได้มีหน้าที่เนี่ยฮะเขาก็ไม่ได้มาปกครองตัวของพระสงฆ์ไม่ใช่เหรอรัฐบาล
ทำไมจะไม่ปกครอง
อืม
อย่างพระสอนว่าทำดีที่เรียนที่ได้ชั่วทักษิณมันทำชั่วแต่ไม่ได้ดีแล้วใครจะเชื่อพระ
แล้วอะไร
พระก็ต้องลงโทษคนไม่ดีดิต้องไปช่วยกันไล่มันออกจะได้รู้ว่าทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี
แต่
คำสอนที่ศักดิ์สิทธิ์
แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของพระนะฮะที่เขาจะไม่มายุ่งการเมือง
ไม่ใช่การเมืองมันเป็นเรื่องของคนดีคนไม่ดี
แต่ทักษิณก็เขาก็เป็นนักการเมือง
ทักษิณก็เป็นคนไม่ดีเป็นนักการเมืองไม่ดีชั่วสร้างระบอบที่มันชั่วร้าย ต้องช่วยกันทำลายไม่ว่าจะเป็นพระตะเถรเณรชีต้องช่วยกันทำลาย
แต่คุณลุงสมชายบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนไม่ดีแต่คุณทักษิณก็ไม่เคยยึดอำนาจแต่คุณลุงสมชายยึดอำนาจแล้วคุณลุงสมชายก็บอกว่าคุณลุงสมชายเป็นคนดี
เรายึดอำนาจเพื่อทำลายคนไม่ดีคนไม่ดีมันมีอำนาจจากการเลือกตั้งว่าเป็นคนดีเราต้องทำลายมัน
แล้วทำไมไม่ทำตามระบอบล่ะฮะระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาใช้วิธีการเลือกตั้ง
ทำตามระบอบมันแก้ปัญหาไม่ได้แล้วเลือกทีเราแพ้มันทุกที
ก็ต้องทำให้ประชาชนเขาไม่เลือก
ก็ประชาชนมันเลวมันโง่ไง
ก็ไปทำให้ประชาชนเขาฉลาดขึ้นดิฮะ
ก็เราก็กำลังทำอยู่ไง
อ่า
ยึดอำนาจแล้วก็ปฏิรูป
แต่มันก็ไม่ใช่กลไกของระบอบประชาธิปไตยการไปยึดอำนาจแล้วก็มาบอกว่าปฏิรูปเนี่ยคือผมเห็นปฏิรูปกันมาตั้งกี่ยุคกี่สมัยละ
การปฏิรูปมันต้องใช้ความรุนแรง
อืม
มันแก้ไม่ได้คนชั่วเราต้องใช้ความรุนแรงเด็ดขาดแล้วสมมติว่าขายยาบ้าขายเฮโรอีนคงค่าของเธอทำดีกับมันเหรอ
เนี่ย
ก็ต้องจับต้องใช้กำลังใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดคนอีกฝั่งหนึ่งเขามองว่าทางฝั่งคุณลุงสมชายชั่วแล้วเขาเขาใช้ความรุนแรงกับคุณลุงสมชายคุณลุงสมชายจะว่ายังไง
ไม่ได้
ทำไม
เพราะฉันคือคนดีฉันคือคนที่บอกว่าใครดีใครไม่ดี
เออ
ถ้าฉันบอกไม่ดีคือไม่ดี
แล้วคุณลุงเอาอภิสิทธิ์อะไรในการที่จะไปตัดสินคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีล่ะ
รัฐธรรมนูญเขียนเขียนว่าฉันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะร่วงละเมิดฟ้องร้องไม่ได้
แต่รัฐธรรมนูญ
ฟ้องร้องไม่ได้เพราะฉันเป็นคนดี
รัฐธรรมนูญเขาก็ได้เขียนว่าคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีเป็นสสอะไรต่างๆก็ต้องมาจากการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญเขาก็เขียนถ้าหากว่าจะยึดตามหลักรัฐธรรมนูญว่าคนดีคนไม่ดีอะไรต่างๆทำไมคุณลุงไม่ยึดตามหลักรัฐธรรมนูญว่าคนที่มาเป็นนายกก็คือคนที่ประชาชนเลือกประชาชนตัดสินใจแล้วคนนั้นก็คือคนดี
ถ้าไม่เจอไม่ยึด คนมาจากการเลือกตั้งต้องโปรดเกล้าก่อนถ้าไม่โปรดเกล้าเป็นเนี่ยมันก็ไม่เป็น อย่าลืมนะ สมบูรณ์ละหง
ฮะ
เสนอชื่อใช่ไหม
อืม
ตอนแรกมาลงวงวันเสนอชื่ออเมริกาบอกแบ็คลิส
ครับ อืม
แบ็คลิสเป็นแบ็คลิสไม่สำคัญนะ
ครับ
สำคัญที่ฉันไม่เซ็น ถ้าไม่เซ็นก็ไม่ได้เป็นถึงไม่แบ็คลิสฉันไม่เซ็นก็ไม่ได้เป็น
ฮะ
ต่อมาเสนอใครสมบูรณ์ละหงแต่งตัวซะเรียบร้อยหล่อเฟี้ยวเตรียมรับก็ไม่ได้เป็น
อืม ฮะ อ่า
ฉันเซ็นให้อานันต์เป็น
ฮะ
อานันต์ก็เป็น
ถ้าถ้าเกิดว่าณวันนี้เนี่ยคุณลุงบอกว่าอาตัวของคุณลุงเองเนี่ยมีอำนาจอาจะแต่งตั้งใครก็ได้จะปลดใครก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณลุงไม่พอใจคุณลุงก็ไม่เซ็นเนี่ยถามว่าณวันนี้เนี่ยจะปฏิรูปเพื่อให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่มันสมบูรณ์ทำไมทำไมไม่ประกาศบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นระบอบราชาธิปไตยไปเลยเพราะว่าอำนาจเป็นของกษัตริย์เพียงแค่คนเดียวแค่นั้นเอง
เขียนแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าสหประชาชาติเขาไม่รับรอง
ก็นั่นไง
เขาบอกว่าต้องเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้ง
อืม
แต่เราก็เขียนซ่อนว่ามีกษัตริย์เป็นมุขกษัตริย์ต้องโปรดเกล้า
อ่า
ต้องถวายสัตว์ทุกอย่างขึ้นเหนือกษัตริย์
แต่เมื่อต้อง
แล้วถ้ากษัตริย์โปรดเกล้าแล้วอะไรที่มันผิดก็กลายเป็นถูก
ฮะแต่แต่แต่เมื่อต้องการที่จะให้สหประชาชาติรับรองเนี่ยทำไมไม่ทำให้มันเป็นประชาธิปไตยจริงๆไปเลยสหประชาชาติเขาได้รับรองเขาได้เห็นเห็นชอบด้วย
ก็เท่านั้น มันไม่ได้หรอกมันพูดง่ายๆมันไม่เนียน
อืม
เราต้องอยู่ในสังคมโลกนะ
ฮะ
เราต้องฟังอะไรอย่าให้มันน่าเกลียดเกินไป
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วเราก็อ้างว่าขอเวลาปีหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็ค่อยผ่อนไงอย่างที่ทำอยู่ทุกวันนี้
อืม ฮะ
ยกเลิกกฎการศึกใช้มาตราสี่สี่
อืม
คิดว่าฝรั่งไม่รู้หรอก
ฮะ
เราก็พยายามหลอกเออไม่เป็นไรมาตราสี่สี่เป็นหนึ่งในรัฐธรรมนูญอะไรว่าไปนะ
ครับ
ค่อยๆแก้ตัวไป
อย่างนั้นถ้าเกิดเราจะมองเราจะมองอย่างนี้เนี่ยก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่มันมีการอภิวัตการปกครองตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาจนกระทั่งมีการทำรัฐประหารมาอะไรต่างๆมีการฉีกรัฐธรรมนูญมีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่คือประเทศไทยเนี่ยมันไม่เคยมีประชาธิปไตยเลยแต่มันเป็นเผด็จการราชาธิปไตยที่มันซ่อนรูปอยู่ในรัฐธรรมนูญจะเรียกอย่างนั้นได้หรือเปล่าคุณลุงสมชาย
ไม่ได้ซ่อนรูปมันชัดเจน มันบอกว่า
ฮะ
อยู่ที่กษัตริย์
อืม
ก็มันเขียนข้อเดียวกษัตริย์จงใช้อำนาจ
ครับ
และอย่างอื่นก็ว่าไป
อืม
แต่มันมีข้อที่ทีเด็ดกว่านั้นคือ กษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้
อืม
ฉันบอกเธอนะตรงนี้เนี่ยมันบัญญัติมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ฮะ อืม ครับ
ยึดอำนาจตั้งแต่มีองคมนตรีแล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยสถาปนาระบอบประชาธิปไตยแบบนี้นะ
อืม
แบบมีกษัตริย์เป็นประมุขผูกขาดทุกอย่างล่วงละเมิดไม่ได้ฟ้องร้องกล่าวหาไม่ได้นะ ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เธอเกิดหรือยัง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ถ้านับเวลานี้นะตั้งเท่าไหร่ หกสิบกว่าปีแล้วนะใช่ไหม
ฮะ
หกสิบเท่าไหร่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบนู่นนะ
อืม
หกสิบแปดปีแล้ว
ครับ
ระบอบนี้มีหกสิบแปดปีไม่ใช่เพิ่งมามีวันนี้สองวันนี้เพราะฉะนั้น มันเป็นระบอบที่เราคิดแล้วคิดอีกสร้างแล้วสร้างอีกดัดแปลง ประเภทที่ว่าถ้าเป็นอาวุธนะ
ฮะ
ดัดแปลงมาสิบกว่ารอบแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เรากันไว้หมดแล้ว
ฮะ ถ้าหากว่าตัวของคุณลุงสมชายเองเนี่ยจะไล่คุณทักษิณจะกำจัดคุณยิ่งลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จัดการไปทำไมต้องไปยุ่งกับวัดต้องไปยุ่งกับพระทีนี้เนี่ยตัวของวัดพระธรรมกายเองเนี่ยสิทธิ์ของเขาเนี่ยก็เยอะทีนี้ไม่กลัวว่าคนที่เขาศรัทธาแล้วก็เป็นสิทธิ์ของวัดพระธรรมกายเนี่ยเขาจะเกิดความไม่พึงพอใจแล้วก็ออกมาต่อต้านเนี่ยตรงนี้ไม่เป็นกังวลเหรอฮะ
เวลาเราจะเล่นงานใครเนี่ยเรามีหลัก
อืม
เราใช้กฎหมาย
ครับ
อย่างเวลาเราเล่นงานทักษิณเนี่ย
อืม
เราไม่ได้ไปเล่นงานเขาตรงๆเราก็อ้างศาลฎีกาแผนกหาเรื่องนักการเมือง
ครับ ฮะ อืม
ตัดสินจำคุกสองปี
ครับ
ทักษิณกลายเป็นนักโทษหนีคดี
ฮะ
นะไปไหนแล้วก็ไปออกหมายจับยึดพาสปอร์ตได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ใต้ไปเข้าไป
ครับ
เราเล่นงานทักษิณในนามของกฎหมายศาลไง
ครับ
แต่มันไปเถียงไปเถียงมาระบบมันละเมิดอำนาจศาลมันก็ไม่กล้าเถียง
ครับ
ในด้านธรรมกายเนี่ยอย่าลืมเรามีต้นเรื่อง
ครับ
คือเครดิตยูเนียนคลองจันทน์
ฮะ
ใช่ไหมโกงประชาชนมันก็เคลียร์ไงมันเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน
อืม
ไปพัวพันใช่ไหม
ครับ
เราเล่นงานเราใช้กฎหมาย
ครับ
อ้างว่าเช่น ต้องเป็นความผิดร้ายแรงฉ้อโกงประชาชนขอความร่วมมือท่านธรรมชโย
อืม
ขอนิมนต์ท่านสึกมาก่อน
ครับ
เพื่อความสะดวกในการดำเนินคดี
อืม
อ่าเราให้มันสึก
ครับ
เราให้มันสึกนะ ถ้ามันไม่สึก เราก็บอกพระผู้ใหญ่
อืม
มหาสมาคม
ฮะ
มาลากคอสึก
แล้วมหา
ใช้อำนาจ
แล้วมหาเถรสมาคมเขาจะยอมเหรอ
ไม่ยอมก็ขู่มันดิ บอกว่าถ้ามึงอยากจะอยู่ต่อนะ
ครับ
ถ้าไม่อยากจะโดนโดนยุบหมดนะ
อืม
ตอนนี้เรามีเรามีแผนอย่างนั้นจริงๆนะ
ฮะ
ว่าถ้าไม่ความร่วมมือยุบมันหมดเลย
อืม
ตั้งใหม่
ก็คือเตรียมที่จะออกกฎหมายมาในการที่
ก็เหมือนยุบรัฐบาล
ฮะ
มันประพฤติไม่เหมาะสมคสชมีความเห็นว่าฮะ มีความเห็นว่าตามข้อเสนอของคณะกรรมาธิการ
ครับ
ปฏิรูปศาสนาโดยนายพลวุฒิตะวัน
อืม
เสนอว่าขณะนี้พระสงฆ์ในทำตัวไม่ดี
ครับ
เราเอายกพระที่มันไม่ดีนะ
ก็คือใช้มาตรา สี่สิบสี่ ว่างั้นเถอะ
เออยกมาเลยว่ามันไม่ดีงั้นไม่ดีงี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะเพื่อเป็นการพัฒนาฮะเป็นการปรับปรุงปฏิรูปสงฆ์ทั้งหมด
ครับ อืม
การปฏิรูปสังคมต้องปฏิรูปทั้งสังคม
ครับ
สงฆ์ไม่อยู่ในสังคม เราใช้กฎหมายเล่นงานพระ
อืม
ใช้พระเล่นงานพระ
ครับ
อย่าลืมพระเนี่ยนะ จะสึกไม่สึก มันอยู่ที่มหาเถรสมาคมนะ
ครับ
อย่าลืมว่าพระปกครองระบอบสมเด็จธิราชนะ
อืม
พระเนี่ยปกครองโดยมหาสมาคมปกครองโดยเจ้าวาดปกครองโดยเจ้าคณะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นนะ พระที่เป็นเจ้าวาดมีอำนาจ
ครับ
ให้พระออกจากวัดได้
อืม
พระที่สูงกว่ามีอำนาจบังคับบัญชาพิจารณาสึกไม่สึก
ครับ
เดี๋ยวนี้พระเนี่ยไม่มีวินัยธรนะ
อืม
ไม่มีตุลาการ
ครับ
พระนี่รวมศูนย์ที่เดียวคือสังฆราชมหาเถรสมาคม
ฮะ
จะทำอะไรก็ได้ออกกฎหมายก็ได้ สอบสวนก็ได้ตัดสินก็ได้บริหารก็ได้
อืม
พระไม่มีอำนาจสามอำนาจมีอำนาจเดียว
ครับ
รวมศูนย์ที่เดียว
อืม
ใครแต่งตั้งสังฆราช
ฮะ
ฉันฉันไม่แต่งตั้งทุกอย่างจะทำไมใช่ไหม
ฮะ
อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเราเล่นงานเขาเราไม่ได้กลัวเพราะเราเล่นงานในนามกฎหมาย
อืม
เล่นงานในนามมหาเถรสมาคม
ครับ
ไม่ใช่ว่าพระเจ้าอยู่หัวไปเล่นงานไม่ใช่
แต่ว่าคุณลุงทำไปอย่างนั้นเนี่ยไม่คิดหรอว่าเอ่อสิทธิ์ที่เขาเป็นสิทธิ์ของวัดพระธรรมกายเนี่ยเขาจะรู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นฝีมือของตัวสถาบันกษัตริย์เองของราชสำนักเองในการที่จะสร้างเรื่องสร้างราวต่างๆเพื่อที่จะเล่นงานเอาผิดทางวัดพระธรรมกาย
มันรู้เรื่องของมัน
อ่า
มันมีกฎหมายหนึ่งสอง มันจะกล้าพูดเลย
ก็ไม่มีใครครับ
สมัยจอมพลสฤษดิ์พระพิมลธรรม
อืม
เราให้พระนะไม่อยากจะเอ่ยนามนะเจ้าวาดใหญ่ๆที่พระดังๆนะ
ครับ
สามสี่ องค์ ไปจับท่านสึก
อืม
จับแล้วก็เอาไปขังไว้ในกองสันติบาล
ครับ
ใช่ไหมเรียกว่าสันติพลารามไปพักอยู่ในนั้น
อืม ครับ
แล้วมันมีปัญหาอะไรคนไม่รู้หรือว่าใคร
เออ
ฮะสนิทมันมีเรื่องอะไรกับพระ
ครับ
พระพิมลธรรมเนี่ยเป็นหัวคอมมิวนิสต์
อืม
ก็คือมันมีเรื่องกับพระเจ้าอยู่หัว
ฮะ
แล้วทำไมมันพ้นคดี มันเป็นเจ้าวาดวัดมหาธาตุไม่ได้กลับมาเลย
อืม
รอเองเมนความควยความฟางเจ้าวาดก็ลอยตายแล้วก็ไม่มีใครตั้งใหม่
ครับ
ไม่ได้โปรดเกล้าทั้งทีวันที่ห้าธันวาก็ไม่ได้โปรดเกล้าตั้งพระราชาคณะ
ครับ
ไม่ไม่ได้ไปทันทีจนท่านแก่ตายหาไปเองใช่ไหมทำไม
อืม ฮะ
เขารู้ทั้งหมดนะ จนถึงที่สุดจริงๆมันบอกมันไม่ยอม
ครับ
ถ้าไม่ตั้งพระวิมลธรรมให้สมณศักดิ์มันจะลาออกหมดเลย
อืม
สงฆ์ทั้งอีสานจะลาออกหมดเลย
ครับ
อันนั้นก็ยอมมันที ใช่ไหม
ฮะ
ทำไมพี่จะไม่รู้รู้แล้วรู้แล้วทำไม
อืม
มึงมีปัญหากับกู
แต่พระเขาก็มีการนัดรวมตัวกันออกมาเพื่อที่จะสวดมนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันลักษณะมันก็เป็นการเหมือนกันคล้ายๆกับว่าจะเป็นการชุมนุมต่อต้านชัดเจนนะตอนนี้ก็เริ่มมีปฏิกิริยาของพระออกมาก็รู้สึกว่าทางราชสำนักเนี่ยจะทำกับทางพระสงฆ์ฝ่ายมหานิกายมากเกินไปหรือเปล่า
มันต่อต้านใครไปอ่านข่าว
ครับ
มันต่อต้านกรรมาธิการสตชชื่อไพบูลย์นิติตะวัน
อืม
ไอ้นั่นก็ถอยลงก็โยกออกเอาตัวอื่นเขาแทนเอาดีไอ
ครับ <laughs>
ต่อต้านดีไอได้ยังไง
ครับ
คดีนี้อะไรไอ้ไพบูลย์มันถอยมาแล้ว
อืม
นี่ไปต่อต้านอะไร
ครับ
เรามีตัวเล่นเยอะแยะมึงเอาตัวนี้กูถอยตัวนั้น
อืม
ตอนนี้ดีเอสไอกรมสอบสวนคดีพิเศษใช้กฎหมายนะ
ครับ
กฎหมายฉ้อโกงประชาชนนะ
อืม
เอาไอ้อะไร อะไรที่อักษรมา
ฮะ
ใช่ไหมแต่แล้วแล้วทำไม
อืม
แล้วกฎหมายเรามีวิธีเล่นเยอะขยับซ้ายขยับขวานะ
ฮะ
บอกตรงๆนะ เราไม่ไว้หรอก
อืม
เธอดูอย่างไงอะไรโบนัสซ่าก็โดน นะ
ครับ
ไม่ว่าใคร ถ้าหากว่ามึงมีลักษณะเข้าข้างทักษิณ
ครับ
แต่ทางตรงทางอ้อม
อืม
เรารู้เราเล่นงาน
ทีนี้ผมถามนิดนึงเมื่อกี้นี้เห็นลุงคุณลุงสมชายเนี่ยพูดถึงเรื่องของโบนันซ่าเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยทางฝ่ายทหารเนี่ยก็จะออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทวงคืนผืนป่าเอาคืนที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยคือถามนิดนึงว่าทำไมวันนี้เนี่ยพยายามที่จะให้ทหารเนี่ยออกมาเอาที่คืนนะทั้งที่ประชาชนเนี่ยเขาก็ได้ใช้ทำกินอะไรต่างๆอยู่
มันอย่างนี้นะตอนนี้มันเป็นโอกาส
ครับ
ได้หลายอย่าง ตอนนี้กฎอัยการศึก
ครับ
ตอนที่มีเราก็ใช้ทหารเป็นเจ้าพนักงาน
อืม ครับ
ตอนนี้มาตราสี่ปีทหารเจ้าพนักงานเหมือนเดิมแต่ดีกว่าเดิมที่ว่าตัดสินอะไรได้เอง
ครับ
จะยิงทิ้งใครก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะมันได้หลายอย่าง
ครับ
อย่างที่หนึ่งตีกิน
อืม
ตีเมืองขึ้น
ฮะ
ใครที่เป็นฝั่งตรงข้ามบีบ
อืม
เล่นงาน
ครับ
ข้อที่หนึ่งอ้างว่ารักษากฎหมายข้อที่สองอ้างว่าปราบการทุจริต
ฮะ อืม
ปราบสิ่งผิดกฎหมาย
ฮะ
เล่นงานมันให้หมด
อืม
ใช่ไหม แล้วถ้าหากว่าใครที่รู้สึกมันรวยก็ถ่ายมันเลย เป็นการให้ทหารมีรายได้
อืม
เป็นการกำจัดศัตรู
ครับ
เป็นการทำลายศัตรู
อ่า
มีรายได้ครับได้
แล้วสร้างรายได้ด้วยการให้ทหารเนี่ยไปหาไถ่เขาเนี่ยอย่างนั้นมันจะเป็นคนดีได้เหรอครับ
ปกติทหารมันไถชาวบ้านอยู่แล้วนะ
อ่า
เป็นมือปืนรับจ้างเหมือนกับทหารทั้งนั้น
ครับ
คนธรรมดามีปืนเป็นที่ไหน
อืม
ใช่ไหมก็มีแต่ทหารเฝ้าผับเฝ้าบาร์ไอชูวิทย์เมื่อก่อนสมัยนู้นไปลื้อบาร์ลื้อ
ครับ
ลื้อลื้อตลาดถึงว่าใช้ทหาร
อืม
ฉันเองไปลื้อแถวราชดำริบางกอกประชาฉันก็ใช้ทหารไปลื้อ
อืม
ทำไม
ฮะ
ทหารมีหน้าที่รับจ้างในการทวงน่องทวงหนี้ทหารทั้งนั้น
ฮะ
เออปุปูมันเป็นทหาร
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เขามีงานทำ
ฮะ แต่อย่างกรณีในเรื่องของการทวงคืนพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับก็ตอนหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าทางพันเอกสมหมายบุษบาเนี่ยก็จะไปวุ่นวุ่นวายวายอยู่กับทางโบนันซ่าเนี่ยนะครับคือตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันเป็นการการกลั่นแกล้งทางของโบนันซ่าหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางคนเสื้อแดงเนี่ยเขาก็เคยไปจัดงานไปอะไรต่างๆถ้าหากว่าอาจจะไปตรวจสอบแต่เฉพาะโบนันซ่าที่เดียวเนี่ยมันก็คงไม่ได้อย่างกรณีฟาร์มโชคชัยเนี่ยที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยมันก็มีการลุกล้ำพื้นที่ป่าตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นสองมาตรฐานหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกเราไม่ได้เลือกปฏิบัตินะ
อืม
มันมีประชาชนมาร้องเรียน
ครับ
ว่าถูกอะไรแย่งที่ทำกิน
อืม
เป็นเจ้าพนักงานไม่ตรวจสอบไม่ได้มันจะผิดมาตราร้อยห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม
ครับ
แต่ถึงแม้มันไม่ร้องเราก็ตรวจได้เหมือนเดิม
อืม
เพราะเรามีอำนาจ
แต่คุณไพวงศ์ที่เขาเป็นเจ้าของโบนันซ่าเนี่ยเขาก็ชี้แจงเขาก็บอกว่าที่ตรงนั้นเนี่ยก็ซื้อต่อมาแล้วก็มีเอกสารสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็พอมาทีนี้เนี่ยมาถึงเวลาที่ยึดอำนาจไปแล้วทำรัฐประหารไปแล้วเนี่ยก็ให้ทหารเข้าไปตรวจสอบไปอะไรต่างๆเนี่ยคือตรงนี้มันยังไงฮะอยากจะให้คุณลุงช่วยเล่าให้ให้ฟัง
คือเรามีประวัติเราไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าไปตรวจนะ
ฮะ
ไอ้ โบนันซ่าพวกเนี้ยนะ
อืม
มันมีพฤติกรรมมันเคยให้พวกเสื้อแดงไปชุมนุม
ครับ
ไอ้จตุพรพรหมพันธ์ใช่ไหมพบกันที่โบนันซ่าเขาใหญ่ฉลองอะไรของมันนะ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้ตระกูลเตชะนรงค์เนี่ยนะ
อืม
ตั้งแต่รุ่นไอ้ไพวงศ์เนี่ย
ครับ
มันมีลักษณะฝักใฝ่เสื้อแดงระบบทักษิณ
อืม
มันไปขอใช้ที่ใช้ทาง เข้าใจว่านะมันรวยขนาดนั้นมันอาจจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้เสื้อแดงที่สำคัญคือว่า เราเน้นว่าอะไรที่มันเป็นภัยต่อความมั่นคงเนี่ยไอ้บรรดาในทุนในทุนที่มันอยู่ระบบทักษิณเราต้องเล่นงานมันก่อน
อืม
เพราะว่านอกจากจะทำลายป่ามันได้เงินได้ทองเนี่ยนะ
ครับ
มันเอาไปช่วยพวกทักษิณ
อืม
เป็นพวกที่ทำลายความมั่นคงของป่าและทำลายความมั่นคงของสถาบันถ้ามึงเข้าใจว่าประเทศนี้ทักษิณกำลังสู้อยู่กับในหลวงนะมึงก็ไม่กล้ามาสร้างอย่างนี้หรอก
ฮะ
แต่พยายามส่งสัญญาณหลายครั้งมึงก็ไม่ฟังอยากจะลองดี
ฮะ
คิดว่าทักษิณไม่จะกลับมาช่วยมึงไง
อืม
แล้วดูว่ามันช่วยมึงได้ไหม
ฮะ
มึงอย่าหวังมันมาแก้ตรงแก้ตัวศาลตัดสินอะไรเราล็อกเป้าหมดแล้วนะไม่มีทางรอดหรอก
อืม
นอกจากว่าจะหันมาเป็นผู้เดียวกับฉัน
ฮะ
หันมาช่วยกันทำลายทักษิณแบบเนวินชิดชอบเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย
อืม
ถ้ามันยังขืนแข็งขืนอยู่อย่างนี้นะไม่รอดหรอก
ครับ
ถ้าฉันยังอยู่ประเทศนี้ถ้ายังมีภูมิพลอยู่นะ ไอ้พวกทักษิณทั้งหมดและเครือข่ายมันนะ
ฮะ
จะไม่รอดไอ้คนจนเนี่ยนะ มันจะมีปัญหาต่อเมื่อมันมีโอกาสรวยถ้ามันมีโอกาสมันก็ไม่คิด
อืม
ไอ้ทักษิณเนี่ยเป็นคนทำให้เกิดความ วุ่นวาย
ฮะ
เพราะมันทำให้คนจนเนี่ยลืมตาอ้าปาก
อืม
ทุกนิสัยไม่ดีนะ
ฮะ
ถ้ามันจนมันตั้งแต่เกิดเหมือนคนตาบอดตั้งแต่เกิดเนี่ยมันไม่เคยเห็นแล้วมันก็ไม่มีอะไรเปรียบเทียบ
อืม
ไอ้นี่บอดจะหายบอดจะหาย บอดบอดตั้งแต่ต้นเลย
ฮะ
บอดตั้งแต่เกิดจนตายจนตั้งแต่เกิดจนตายจบไปเลย
อืม
มันก็มีปัญหาใช่ไหม
ครับ
อย่าไปปลุกให้มันรวยอย่าไปปลุกให้มันคิด
อืม
มันก็ปวดปัญหาทักษิณยังอยู่ดีไม่ว่าดี
ฮะ
ทำให้มันมีเรื่องปวดหัวเนี่ยแหละ
YouTube ก็ไปที่ Channel สนามหลวง ห้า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 สามตัวนะครับสนามหลวงห้าห้าหรือจะไปติดตามที่อ่า YouTube ของผมก็ได้นะครับดีเจชิมโฮนะครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟนเพจใน Facebook นะครับก็ไปติดตามที่เพจลุงสมชายป้าสมจิตหรือจะไปติดตามที่เพจผมก็ได้นะครับเพจดีเจชิมโฮนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วคุณลุงคุณลุงมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมฮะ
ก็ ขอให้ประชาชนทั้งหลายเนี่ยนะ เข้าใจ เข้าถึง ร่วมใจกันอดทนต่อไป ขอให้อดทนต่อไปนะ
ต่อไปจนถึงไหนครับคุณลุง
ประเทศเรากำลังจะเจริญรุ่งเรือง
อืม
ไม่เหมือนประเทศอื่นๆเราจะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
ฮะ
เราจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
อืม
และเราจะเป็นมหาอำนาจ ไม่ภายในชาตินี้ก็ชาติหน้า
<laughs> ฮะ
สวัสดีจ้า
สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารพาณิชย์ที่หกเป็นคนคิด ธุรกิจของสัตว์ไทย
Let us sing the song we want to be happy today.